ครับผม อยู่ผมใน Num Excavator นะครับ วันนี้พามาดู140 Super AM โอ้บุงกี 0.6 อ๋อไม่ใช่ XM Super นะครับ Super LC บุงกีใหญ่ๆ 0.6 ทีมงานสมบัติราชนะครับ โอ้บุงกีนี่สะใจเลย รถคันนี้ แกะมาได้ปีหนึ่งนะครับนี่ แกะเก่าในมานะครับคันนี้ สภาพนี่สวยมากนะครับคันนี้ ตักดินใส่ NPR 150โอ้คนขับฝีมือ คนขับนี่ปรมาจารย์เลย ขับรถมากว่า10 ปีแล้ว งานลอกนา โอ้ลอกไม่บางนี่ลอกเป็นเม็ดเลยครับ หน้าโน่นครับ บุงกี5 ฟัน ช่วงล่างก็ ตัวนี้เป็น LC ครับช่วงล่างก็จะยาวหน่อยนึงนะครับ roller 7ตัว carrier 2ตัวนะครับตัวนี้ช่วงล่าง80 เซนบุ้งกี 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับตัวนี้ เป็นรถยอดฮิตยอดนิยม ราคาไม่มีตกนะครับรุ่นนี้ ราคายัง แตะ2 ล้านอยู่นะครับสำหรับมือสอง โอ้กดเป็นกดเลย รถดำเลยวิ่งไกลนะครับรถดำมาละ โอ้ไม่ได้เห็นปีหนึ่งสภาพยังเหมือนเดิมนะครับคันนี้ แต่คนขับนี่เปลี่ยนใหม่แล้ว ตัวนี้ใช้เครื่อง Mitsubishi นะครับ4สูบ Turbo Direct Injection นะครับตัวนี้ มาอยู่ที่93แรงม้านะครับตัวนี้ มาแล้วพี่ล็อก 195ครับ โอ้ล็อก195ไม่มีแอร์ มาดูใส่กี่ตักนะครับหนึ่งตัก โอ้ เมื่อกี้สะใจมาก สองตักนะครับ โอ้สามตักนี่เกือบเต็มกล่อง สี่ตัก โอ้ห้าตักมีหมองใส่บ่เนาะ อ้าว สี่ตักครึ่งครับโอ้ยบุ้งกีใหญ่นะครับใส่ สี่ห้าตักนี่เต็มกล่องนะครับสวยงามเลยโอ้ยออกตัว แทงมุมแทงมุม โอ้คนขับคนนี้นี่ลอกนานี่ฝีมือขั้นเทพนะครับนี่ ฝีมือปรมาจารย์เลยไม่ต้องใช้รถไถดันนะครับลอกนา เจ้านี้นี่ ไปลอกนาที่ไหนนี่ เจ้าของนานี่ยิ้มเลยนะครับนี่ การจะลอกนาสวยไม่สวยไม่ขึ้นอยู่กับรถนะครับขึ้นอยู่กับคนขับ คนขับฝีมือก็ลอกนาได้สวยนะครับเจ้าของนาก็ จะให้ลอกอีกนะครับถ้าเกิดลอกนาไม่สวยนี่เจ้าของนาไม่ให้ลอกนะครับปีถัดไปนะครับ สำหรับค่าดินแถวนี้ก็180 บาทนะครับพร้อมดัน ค่าดินไม่แพง โอ้คนขับนี่ขับนิ่มมากครับบุ้งกีไม่มีเสียงเลย เสียงเงียบกริบนะครับ พลังของมิตซูบิชินะครับ สี่สูบเทอร์โบ direct injection นะครับตัวนี้ โอ้ ดึงเข้าสบายๆเลยครับ แถม ไป เลก้า รอรถดำ วิ่งระยะทางน่าจะไปกลับน่าจะ1 กิโลนะครับนี่ ไปกลับนะครับวิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับ ดินทรายสวยนะครับดินทรายเหมาะสำหรับ ถมที่นะครับดินทรายแบบนี้ โอ้ดินทรายแดงอย่างสวยเลย ดินทรายเหมาะสำหรับถมที่มากนะครับนี่ สำหรับค่าเที่ยวปีนี้ก็ แถวนี้ค่าเที่ยวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ100 กว่าบาทนะครับไม่ถึง200นะครับ ค่าเที่ยวนะครับ ปีนี้ คนถมดินเยอะนะครับปีนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่ว่าคนถมที่เยอะนะครับปีนี้รู้สึกว่าธุรกิจรถขุดจะคึกคักนะครับปีนี้ ไปไหนก็มีแต่คนถมที่นะครับ โอ้ ฟุดฟาดฟุดฟาดเลย 6 ขีด 0.6 ลูกบาศก์เมตร ช่วงล่าง70 เส้นนะครับใบแท็ก70 เส้นนะครับ ปั๊มเขาว่า K3V โอ้ข้างล่างเป็นดินเหนียว ไป ออกตัว มา FR 210 โอ้ทีมงานนี้มีแต่รถใหม่นะครับเน้นอีซูซุนะครับทีมงานนี้ไม่มีฮิโน่เลย โอ้ดูพลังครับดูพลังกด นี่สบายๆเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมช่องนายหนุ่ม Excavator นะครับผมรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทางมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับในการรับชมนะครับทางเพจนายหนุ่ม Excavator and Tractor นะครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็11 นาทีนะครับผม ไป อ่ะยังไม่พอ แถม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ